ครับสวัสดีวันหนึ่งซึ่งคิดถึงมากนะครับผมนะก็วันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีบางซื่อเขาเรียกสถานีบางซื่อสองนะเป็นสถานีที่เกี่ยวกับอ่าทางรถไฟสายใต้เก่านะครับผมตอนนี้มันก็เหลือสถานีเดียวแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มากับรถอ่ารถพิเศษและสินค้าขบวนที่เก้าแปดห้าเราก็เข้าอยู่สู่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับผมเข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งฉันจะให้แกดูชานชาลาที่หนึ่งนะครับผมนะว่าด้านซ้ายมือเขาจะมีห้องน้ำนะครับผมมามีร้านอาหารต่างๆเรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะสำหรับท่านที่อยากจะหากินอะไรอยากจะหาทานอะไรก็มาตามสะดวกสบายนะครับผมนะที่นี่เขาจะจะมีเจ้าดังๆอย่างเช่นอะไรก๋วยจั๊บสามทุ่มนะครับผมนะก๋วยจั๊บสามทุ่มนะหวังว่าท่านคงจะเคยได้ยินได้ฟังนะครับนะก๋วยจั๊บสามทุ่มแต่มันไม่สามทุ่มแล้วตอนนี้นะครับผมนะไปที่ไรก็เห็นมันขายทุกทีนะครับผมนะไม่มีสามทุ่มแล้วนะครับผมนะถ้าคิดถึงอดีตเก่าๆนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ใกล้ๆบางซื่อหนึ่งนะครับผมนะเวลากลางค่ำกลางคืนเวลาเราไปรถไปลาเนี่ยนะครับผมเขาจะรอกันรอกินกันเป็นแถวเลยแต่ถ้ารถไฟไปนี่นะแม่เขานะเจ้าของเดิมอ่ะเขาจะบอกเลยรถรถไฟหรือเปล่านะอ๋อรถไฟเหรอเอาให้รถไฟก่อนรถไฟเขาจะไปทำงานกันนะเขาจะรถเขาจะออกโอ้โหคือว่าเราจะรู้สึกภูมิอกภูมิใจรู้สึกมีสิทธิพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างครับผมนะ นะมาก่อนเนี่ยนะครับผมนะไปทีไรก็เขาแบบว่าเป็นคนสำคัญนะครับผมนะเดี๋ยวนี้เลย <laughs> แกเอ้ยนะหน้ายังไม่มองแล้วเขาไม่รู้จักแล้วนะครับนะเขาไม่สนใจรถไฟเพราะว่าเขาขายดิบขายดีไปแล้วนะเขาติดลมบนไปแล้วนะครับผมนะนะเหมือนว่าวติดลมบนไปแล้วนะครับผมนะก็หลายล้านเลยนะครับนะเมื่อก่อนนี่ก็รถไฟส่วนมากรถไฟจะไปอุดหนุนนะครับผมอุดหนุนพอได้ดิบได้ดีติดลมบนอะไรต่างๆนานาเขาก็ไม่เห็นหัวเราแล้วน่าสงสารตัวเองนะครับผมนะคิดแล้วก็น้อยอกน้อยใจเดี๋ยวไปกินสักชามนึงนะเอาพิเศษไปเลยเอารวมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมนะ <laughs> นะครับผมนะการที่ขบวนเก้าแปดห้าเข้าชานชาลาที่หนึ่งก็เนื่องจากว่าเราต้องจอดนานนะครับเนี่ยขวามือก็เป็นสิ่งของนะครับผมนะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นรถลาต่างๆรถมอทรงมอไซค์รถอะไรนะครับผมนะใครที่จะส่งสินค้าไปกับขบวนรถเนี่ยก็ติดต่อไปที่หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับผมนะส่วนสถานีบางซื่อสองเนี่ยเขาก็อยู่ระหว่างชานชาลาที่สองกับชานชาลาที่สามนะเวลาซื้อตั๋วซื้ออะไรแกก็เดินมาก็ได้นะครับผมถามรปภรปภนะครับผมนะ นะเขาก็คอยบริการดีที่นี่รปภเยอะนะครับผมนะรปภเยอะนะครับผมนะก็สถานีเขาก็ยังใช้อยู่เพราะว่าจะเป็นทางเดินที่ผ่านมาจากหัวลำโพงหรือสถานีกรุงเทพนะครับผม ไปในทางสายเหนือสายอีสานและสายใต้นะบางคนบอกให้ยุบไปเลยนะถ้ายุบไปเลยแล้วหัวลำโพงจะออกมาตรงไหนแล้วนะ หัวลำโพงจะออกมายังไงนะหัวลำโพงออกมาถ้ายุบตรงนี้ไปตัดตรงนี้ไปมันก็ขาดไปเลยนะครับผมนะนี่คือสถานีบางซื่อนะครับในวันอากาศดีๆในวันอากาศดีกับฉันที่นานๆจะมาวิ่งรถเรียกรถสินค้าเนาะแต่ความเร็วมันใช้วิ่งเท่ารถโดยสารในขบวนนี้นะมันวิ่งเท่ารถโดยสารในความเร็วนะครับผมนะวิ่งสบายอกสบายใจในส่วนของบางซื่อฉันก็จะมาส่งเขาที่นี่แหละครับจะมีแบบเอา ช่วงแรกก็เอารถจักรออกจากโรงรถจักรแล้วก็ไปต่อขบวนที่สถานีกรุงเทพนะครับผมแล้วก็เอามาส่งเขาที่บางซื่อส่วนเวอีกเวหนึ่งก็มารับจากบางซื่อไปส่งเขาหัวหินนะครับผมนะจากแล้วก็เวนหัวหินทั้งชุมพงชุมพรแล้วก็เข้ามารับต่อไปอีกทีโอเคนะครับโดยประมาณนี้ครับมาทักทายคุยยามเช้าครับ